สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันยามเช้าๆจะพามาดูวิธีการปลูกผักนะครับสำหรับมือใหม่ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับอันนี้เรากำลังเติมน้ำนะครับ ใส่สายยาง เปิดออกจากสายยางเติมน้ำนะครับ แต่บางคนเขาก็พักน้ำนะครับแต่เราถ้าเป็น ชั่วโมงเร่งด่วนไม่มีเวลาเราก็ไม่ได้พักนะครับเราก็จะใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะเตรียมปลูกได้เลยนะครับ เป็นบางคนนะครับตามทฤษฎีเขาบอกว่าต้องพักมันก็แล้วแต่นะครับมันเป็น สูตรใครขอสูตรมันไปนะครับตามความสะดวกของแต่ละคนนะครับไม่ว่ากัน นี้เราเติมน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ ทำการ ใส่ปุ๋ยนะครับ แต่จริงๆต้องปรับค่าน้ำก่อนนะครับ นี้เดี๋ยวเรา จะไปปรับค่าน้ำกัน โดยการใช้กรดไนตริกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรดไนตริกความเข้มข้น 68% เราก็จะมาตวงใส่ ภาชนะ เวลาใช้ให้ระมัดระวังนะครับจะเป็นสวมหน้ากากสวมถุงมือยางนะครับ อันนี้ผม ไม่ได้ใส่นะครับแต่ว่าอย่าไปทำเป็นเยี่ยงอย่าง มันจะมีกลิ่น ฉุนเข้าจมูกนะครับอันตรายเดี๋ยวเราจะมา ไล่ปรับค่าน้ำกัน นี่เราก็จะที่ใส่ภาชนะ คือเป็นขวดน้ำนะครับเราเอามาตัด โอ้โห ขวดรั่ว เดี๋ยวเราต้องตัดใหม่นะครับอันนี้ เขาใช้มาหลายรอบแล้ว ยังไม่เป็นไรนะครับยังมีอยู่ข้างใน ขั้นตอนการปรับน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะตักน้ำที่เราเติมลงไปในกล่องโฟมนะครับ เอามาวัดค่า โดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เป็นตัววัด ปรับค่าวัดค่า pH น้ำเราก็จุ่มลงไป อ่านดูค่านะครับในนี้จะขึ้น 7.7 เดี๋ยวเราจะลองใส่เข้าไปสัก 4 cc ก่อนนะครับ ว่า จะลงมาอยู่ที่เท่าไหร่พอเราได้อันแรกแล้วอันต่อไปนะครับเรามันเป็นน้ำรุ่นเดียวกันเลยเราก็ได้ใส่ไปเท่าๆกันอันนี้ได้ 7.7 เดี๋ยวเราจะลองใส่ไปสัก 4 cc นะครับเนี่ยในกล่องนี้ ครับเราใส่กรด ไนตริกเข้าไปนะครับ 4 cc เราดูดขึ้นมา 4 cc แล้วใส่เข้าไป ถ้าไม่พอเราก็จะต้องเพิ่มนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเติมกรดลงไปคน ให้ทั่ว เมื่อเราคนให้ทั่วอย่างนี้เราตักขึ้นมาวัดใหม่นะครับ หลังจากที่เราใส่กรดลงไป เดี๋ยวดูการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ค่าก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ ค่าที่เหมาะสมสำหรับพืชนะครับ จะอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ ค่า pH ถ้า ยังไม่ได้เราก็ต้องปรับให้อยู่ในเรทในเลนจ์นี้นะครับ แต่ผมจะปรับให้อยู่กลางๆนะครับ สัก 6 หรือ 6.1 ประมาณนี้ อันนี้ลงมา 6.7 อยู่เลยนะครับ จะต้องเข้าไปอีก1 cc โดยเฉลี่ยผมก็จะปรับอยู่ที่ 5 นะครับ ครั้งแรกเนี่ย ถ้าเราทำเป็นประจำนะครับ น้ำที่บ้านเราเราจะรู้อันนี้ลงมา 6.6 แล้ว จะลองเติมขึ้นไปอีกสัก1 cc นะครับ ยังไม่พอ เราดูดขึ้นมา1 cc ใส่เข้าไป เสร็จแล้วคนน้ำเหมือนเดิม คนให้ทั่ว เราตักขึ้นมาวัดใหม่อีกรอบ เยอะเกิน เดี๋ยวรอดูนะครับทิ้งไว้สักครู่ เพราะว่า ตัวนี้เขาจะอ่านตัวเลข ช้านะครับ จะค่อยๆลง แต่ถ้าขึ้นนี่ขึ้นไวมาก แต่ถ้าลงนี่จะค่อยๆลง อันนี้5 cc แล้ว ยังเหมือนจะยังลงไม่เยอะ น่าจะต้องเป็น6 cc แต่อย่าลืมนะครับ อย่าเพิ่งกระโดดแบบเติมเยอะ เพราะว่าถ้าเราเติมเยอะเราจะต้องมาปรับคืนให้มันได้ค่าที่เรา ต้องการ อันนี้5แล้วยัง 6.4 อยู่ เดี๋ยวเติมไปอีกสัก1 cc นะครับเนี่ย มันจะเสียเวลาตรงที่เราหาค่าครั้งแรกนะครับ อีก1 cc เป็น6เติมเข้าไป6ของผมนี่จะอยู่5หรือ6 4 5 6นะครับ เรายังจะ ไม่เติมเยอะ เพราะว่าถ้าเติมเยอะเราต้องมา นั่งแก้ไล่ปรับใหม่ครับ เราจะกะให้มันพอดีเป๊ะ อันนี้ก็เริ่มลงแล้วน่าจะได้อยู่นะครับ6 cc นี่ลงมา 6.3 แล้วนะกำลังไล่ลงไปอีก เห็นตัวเลขไหมครับ ตัวเลขจะอยู่ในนี้ จะเสียเวลาตรงการปรับค่า น้ำนะครับจะช้าเพราะว่าตัวเลขตัวนี้เขาอ่านช้าไม่ได้เทปุ๊บแล้วอ่านได้ปั๊บเลย นี่ก็ กำลังรันอยู่ลงไปเลยได้อยู่ 6.3 ก็ค่านี้ก็ได้นะครับ6ไม่ให้เกิน 6.5 นะครับ เดี๋ยวเราก็มาต้องมาไล่ปรับอีกวันหลังนะครับไม่เป็นไรมันต้องทำเป็นระยะ สรุปแล้วผมจะเอาที่ค่านี้นะครับนี่6 จุด อันนี้6น่าจะลงไป 6.2 ละ นี่ 6.30 นะครับเดี๋ยวอีกขีดหนึ่งก็จะลง อยู่ 6.3 นะครับ ผมจะเอาค่านี้เลยนะครับไม่ให้มันเป็นกรดเยอะนะครับอันนี้ก็ปลูกได้เหมือนกัน ลงไปแล้วนะครับ 6.29 จะเป็น 6.29 นะครับตัวนี้ ก็จะเอาค่านี้นะครับคือเติม 6 cc ก็ไล่เติมไปนะครับ 6 cc ทุกกล่อง เมื่อเราเติมกรดนะครับเติมลงไปแล้วเราก็ไล่ คนน้ำ ให้ทั่ว หลังจากคนเสร็จแล้วเราก็ตามวัดค่าแต่ละกล่อง ให้ค่าอยู่ในเล้งที่กำหนดนะครับ อันนี้6 จุด น่าจะเป็น 6.2 เท่าๆกันทั้งหมดแล้วครับนี่ไล่ลงมาเรื่อยๆ เมื่อเราปรับค่าน้ำเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเติมปุ๋ยกันนะครับ ก่อนเราเติมปุ๋ยเราลองวัดดูค่า EC ของน้ำดิบนะครับ ลองวัดดู ที่นี่อยู่730นะครับ ตีไปสัก700ก็แล้วกัน ทีนี้ปุ๋ยนะครับการเติมปุ๋ย บางร้านนะครับก็บอก1กล่องกุ้งนะครับเติม70 cc หรือ80 cc หรือ120 cc นี่แล้วแต่ร้านขายปุ๋ยนะครับแล้วแต่ความเข้มข้นของปุ๋ยเพราะฉะนั้นเรา ก็ศึกษาดูถ้าเราซื้อปุ๋ยร้านไหนมา ก็ถามเขานะครับว่า เติม กล่องกุ้งเนี่ยใช้กี่ cc หรือกล่องปลานะครับ อย่างบางอันก็3 cc ต่อน้ำ1ลิตร5 cc ต่อน้ำ1ลิตรแล้วแต่ร้านจำหน่ายปุ๋ยนะครับ ส่วนของผม จะเติมอยู่70 cc แต่อันนี้ที่ให้วัด ค่าน้ำดิบเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราเติมปุ๋ยเข้าไปแล้วเราจะมาวัดอีกทีว่า EC ของปุ๋ย อยู่เท่าไหร่นะครับสำหรับ ถ้าเขาทำเป็นระบบใหญ่ๆนะครับเขาจะไม่เติมเป็นถ้วยตวงเขาจะ เติมลงไป เราก็คูณเอานะครับ บวกลบคูณหารกันแล้วก็วัด EC ดู จะได้รู้ว่าในระบบนะครับ มีปุ๋ย ค่าของปุ๋ยเนี่ย EC อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คร่าวๆนะครับ แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่จริงๆ เราก็เติมตามที่ร้านเขาบอกนะครับ อย่างกล่องกุ้งเนี่ย 70 cc หรือว่า 80 cc ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ละ ยี่ห้อของปุ๋ยเลยนะครับ แล้วแต่ร้าน แล้วแต่สูตรนะครับ สูตรใครสูตรมัน อันนี้เราจะทำการเติมปุ๋ยนะครับ นี่ปุ๋ย A นะครับ จะมีสีแดงๆ ออกแดงๆ นี่ เติมปุ๋ย A เข้าไป เติมให้ครบนะครับ 4 กล่อง ครับ ถ้าเติม A 70 B ก็ต้องเติม 70 นะครับ นี่เลย เติมเท่ากันนะครับ A เติมเท่าไหร่ B เติมเท่านั้นเลย ผสมกัน นี่เลยนะครับ อันนี้ผมตวงแล้วนะครับ มัน 70 ซีซี ตัวนี้ ตัวถ้วยตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีก็ใช้เป็นถ้วย กระบอกแบบนี้ ก็ได้นะครับ มีปริมาตรบอก เสร็จแล้วคนนะครับ คนปุ๋ย คนให้เข้ากัน ให้ทั่ว อันนี้นะครับพร้อมปลูกนะครับ เดี๋ยว เราก็ต้องวิธีการปลูกนะครับ เราก็ไปเอาฝามาปิด ฝากล่องมาปิด เสร็จแล้วก็เอาผักลงปลูกได้เลย พอปลูกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ปิดฝาแล้วก็เอาต้นกล้าที่เราแยกไว้แล้วนะครับมาลงปลูก ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับสำหรับการเตรียม การปลูกนะครับ วิธีปลูกผักไฮโดรโปนิกผักสลัดของเรา แบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ใครๆก็ทำได้นะครับ ลองไปฝึกทำกันดู หรือใครอยาก ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำไว้นะครับ วิธีการ ปลูกผักหรือวิธีการต่างๆ ในกระบวนการปลูกผักนะครับ ลองไปเลื่อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป